สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คาเฟ่สร้างสรรค์มีเมนูดับร้อนสุดฟิน สมูทตี้เผือกมะพร้าว เผือกมะพร้าว มาฝากค่ะ ใครชอบเผือก ชอบกะทิ ห้ามพลาดเลยนะคะ ทำง่าย อร่อยเหมือนคาเฟ่เลยค่ะ เมนูนี้คือการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างความหอมนุ่มละมุนของเผือก กับความหวานมันของกะทิ ปั่นรวมกับนมสดและน้ำแข็งเย็นฉ่ำ ดื่มแล้วสดชื่นสุดๆ เหมาะกับอากาศเมืองไทยมากๆ ค่ะ ส่วนผสม เผือกนึ่งสุก 100 กรัม กะทิครึ่งถ้วย นมสด 1 ส่วน 4 ถ้วย นมข้นหวาน 2 ช้อนโต๊ะ น้ำเชื่อมหรือน้ำตาลทราย 1-2 ช้อนโต๊ะ น้ำแข็ง 1 ถ้วย เกลือเล็กน้อยค่ะ วิธีทำก็ง่ายแสนง่าย แค่นำเผือกหั่นชิ้นเล็กๆ ใส่โถปั่นพร้อมส่วนผสมทั้งหมด ยกเว้นน้ำแข็งนะคะ ปั่นให้ละเอียดก่อน แล้วค่อยเติมน้ำแข็ง ปั่นต่อจนเนียนเป็นเนื้อสมูทตี้เลยค่ะ เท่านี้ก็ได้สมูทตี้เผือกมะพร้าวหอมๆ หวานมัน ไว้ดื่มชื่นใจแล้วค่ะ ลองทำกันดูนะคะ รับรองติดใจแน่นอนค่ะ